สี่ประตู XLS สีดำชุดแต่ง Raptor จัดทรงเมกาไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิว วีรชิตครับผู้จัดการฝ่ายขาย Ford Team A บวกครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับรุ่นขายดีสุดๆ เหมือนกันก็คือเป็นรุ่น XLS นะครับสี่ประตูสีดำชุดแต่ง Raptor จัดทรงเมกาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าแต่งยังไงนะครับผมชิ้นแรกที่ลูกค้าเห็นก็คือเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับทำเป็นสีดำด้านตัดดำเงานะครับผมลูกค้าขอเลยบอกขอเด่นๆนะครับเลือกเป็นตัวรูปแรดสีแดงนะครับจริงๆสามารถเลือกสีได้นะครับอาอยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับว่าจะ request แบบไหนสำหรับรุ่นนี้ทำไมถึงเป็นรุ่นขายดีคือเบื้องต้นเนี่ยฟังก์ชันของเขาให้มาคือแทบจะเป็นตัวท็อปไปแล้วนะครับผมด้านหน้าที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่คือเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับให้ลำแสงเป็นแสงสีขาวเรามองเห็นได้นะครับแต่ไกลเลยแล้วก็ให้ความสว่างได้แบบชัดเจนเลย ส่วนไฟหลักจะเป็น แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์นะครับก็ให้แสงเป็นแสงสีขาวเหมือนกันมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก ทีนี้ชุดแต่งที่ผมแต่งให้นะครับกับรถคันนี้ก็คือเป็นครอบไฟหน้านะครับทำเป็นสีดำด้านอักษรจะเป็นคำว่า Ranger หยดสีแดงนะครับหรือลูกค้าต้องการให้เป็นสีไหนก็สามารถสั่งกับทางวิวได้เลย กระจังหน้านะครับเป็นทรง วี หก คือเป็นทรงเดียวกันกับตัว Raptor เลยนะครับทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับอักษรคำว่า FORD นะครับผมถัดลงมาด้านล่างนะครับทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือเป็นสกิลชุดแต่ง Raptor คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับด้านบนเป็นสีดำเงาด้านล่างจะเป็นสี ดำด้านนะครับผมคือให้ความดุดันนะครับแล้วก็ให้ดูโหดนิดนึงนะครับลูกค้า request มาแบบนี้เลยอ่าเด่นๆอีกอย่างหนึ่งคือมาพร้อมกับตัวไฟตัวกระจังที่เป็น แอล อี ดี นะครับให้ลำแสงเป็นแสงสีขาวเลือกสีได้นะครับผมมีสีส้มกับสีขาวเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ ส่วนด้านข้างนะครับผม นำเสนอเลยก็คือเป็นสเปคยกหน้าสองหลังสองนะครับหน้าสองจะเป็นชุดยกนะครับสองนิ้วก็คือจะมีเป็นปีกนกให้เปลี่ยนนะครับช่วงล่างใหม่นะครับผมส่วนยางจะเป็นของ Crossleader นะครับสเปคอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมส่วนลายแม็กก็เป็นขอบ ยี่สิบ เหมือนกันมีให้เลือกหลายแบบนะครับที่ลูกค้าขออ่าเลือกเป็นตัวนี้จะเป็นดำเงาขีบเงินนะครับผมส่วนรุ่นนี้นะครับด้านข้างจะเป็นครีบระบายนะครับก็คือด้านหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับแล้วก็เป็นระบายความร้อนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับเครื่องยนต์สองพันดีเซลนะครับส่วนกระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านบนเป็นสีดำแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับตัวไฟที่เป็นไฟเลี้ยวเป็นสีเหลืองอำพันเป็น แอล อี ดี นะครับเห็นแต่ไกลเลยนะครับผม ด้านกลางรถนะตรงกลางรถนะครับก็คือจะขาดไม่ได้จะเป็นรองมือเปิดนะครับทำเป็นสีดำด้านนะครับผมอักษรเป็นคำว่า Ranger เหมือนกันสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมบันไดนะครับในการใช้สอยเนี่ยก็คือถือว่า แน่นหนานะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างผมติดตั้งเป็นข้อฝาถังน้ำมันให้นะครับครับผมแล้วก็ อักษรที่เป็นสติกเกอร์ตรงนี้ทำเป็นสีเทานะครับผมเป็นคำว่า Ranger แล้วก็มีรอยเล็บข่วนนิดนึง อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือสำหรับรุ่น Next Gen เนี่ยคือจะมีบันไดให้ขึ้นข้างรถนะครับผมก็จะ ง่ายดายต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็มีครอบไฟท้ายด้านหลังให้ทำเป็นสีดำด้านเป็นคำว่า Ranger สีแดงที่ลูกค้าเห็นห่วงแดงๆเนี่ยนะครับจะเป็นชุดแต่งที่ผมแต่งให้ก็คือจะเป็นกันชนเหล็กนะครับเป็นของ จี ดี ดี นะครับผมจริงๆมีหลายแบบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีไฟสปอตไลท์แสงสีขาวด้านหลังให้เป็นคู่นะครับ แล้วก็ข้อฝาท้าย สีดำด้านตัดสีดำเงานะครับสำหรับรุ่นนี้มีกล้องด้านหลังให้นะครับผมแล้วก็มีไฟท้ายดวงที่ สาม แล้วก็รองมือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับผมใช้งานได้ง่ายดายแล้วก็มี C-clamp ให้แล้วก็ที่วัดนะครับเป็นเซนติเมตรเหมาะสำหรับงาน DIY นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรุ่น สี่ ประตูของ XLS นะครับจริงๆแล้วมีทั้ง สี่ ประตูทั้งแคปนะครับของรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดี อยากจัดทรงเมกาหรืออยากแต่งแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามผมวิววีรชิตได้ ออกฟอร์ดไม่ยากอย่างที่ทุกท่านคิดครับเรื่องยากๆว่าเป็นหน้าที่ผมสำหรับวันนี้ผมวิววีรชิตต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ